ทุกเทศกาลคริสต์มาสก็ให้ปีใหม่ก็ให้สงกรานต์มันก็ให้นึกอะไรไม่ออกก็เล่าอะไรๆก็เล่าเราจะไปทิ้งก็ไม่ได้เกรงใจเขาใส่ลังใส่ตู้อะไรต่ออะไรภรรยาเขาก็เอาเอาไปเททิ้งบ้างหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อาจารย์เอามาให้ผมสิครับ
อย่าล้อเล่นนะ ให้เหล้าเนี่ยมันเท่ากับแช่ง
ครับ ขอโทษครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NRRU PR News นะคะ รายการข่าวโดยงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ ซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะ ก็มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจหลากหลายประเด็นให้ท่านได้ติดตาม กับดิฉันดวงใจปานสันเทียผู้ประกาศนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ ได้ร่วมกับชุมชนตำบลตลาดนะคะ ในการทำพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อเป็นการเสริมสร้างคุณภาพ และการบริการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาร่วมกับหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วัด และชุมชนตำบลตลาดอำเภอเมืองนครราชสีมา จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ด้านการเสริมสร้างคุณภาพ บนพื้นฐานแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านบุ ประชารัฐพัฒนา อำเภอเมืองนครราชสีมา โดยมีรองศาสตราจารย์ดรวิเชียร ฝอยพิกุล อธิการบดีเป็นประธาน พร้อมด้วยนายรัฐ อุบล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุ ประชารัฐพัฒนา เป็นผู้กล่าวต้อนรับผู้ร่วมพิธี จากนั้นเป็นการแสดงขับเสภา โดยดรพิษณุพงษ์ ยานสิริ อาจารย์โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย แล้วจึงเป็นการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ โดยพระครูสุตตกิติคุณ เจ้าอาวาสวัดโคกตลาด พระอธิการประจวบ โรจนยาโร เจ้าอาวาสวัดบำรุงธรรม รองศาสตราจารย์ดรวิเชียร ฝอยพิกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา รองศาสตราจารย์เภสัชกร ดรพุทธิพงศ์ สัตยวงศ์ทิพย์ คณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นายรัฐ อุบล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุประชารัฐพัฒนา นายประภาส จีบโพ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกระชอด นายดวน ฤทธิ์จอหอ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตลาด และนายวิทูล รอจอหอ กำนันตำบลตลาด อำเภอเมืองนครราชสีมา เป็นผู้ร่วมลงนาม การจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้มีขอบเขตความร่วมมือกันทางด้านของการส่งเสริมสุขภาพให้ประชาชนในเขตตำบลตลาดมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงรวมถึงสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนการฝึกประสบการณ์วิชาชีพการวิจัยการให้บริการวิชาการด้านสาธารณสุขศาสตร์ของนักศึกษาและคณาจารย์การประชาสัมพันธ์เชิงรุกการจัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิลการรณรงค์ให้ประชาชนในชุมชนได้มีความรู้และตระหนักในการจัดการขยะในครัวเรือนเพื่อเป็นการพัฒนาสุขภาพความเป็นอยู่ของชุมชนโดยมีข้อตกลงร่วมกันนับตั้งแต่วันที่ลงนามเป็นต้นไป ข่าวต่อมาค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะคะได้มีโอกาสต้อนรับคณะผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะในการเข้าศึกษาดูงานและการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการบริหาร รองศาสตราจารย์ดรวิเชียร ฝอยพิกุลอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาพร้อมด้วยคณะผู้บริหารให้การต้อนรับศาสตราจารย์ดรสุภมาศ พนิชศักดิ์พัฒนา นายกสภามหาวิทยาลัยและคณะผู้บริหารจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครในการศึกษาดูงานเพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยณห้องประชุมดรสาวนิสาวนานนท์จากนั้นเป็นการชมวิดีทัศน์และแนะนำมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาต่อด้วยอธิการบดีกล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงานแนะนำผู้บริหารบุคลากรและการบริหารงานของมหาวิทยาลัยแล้วจึงเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การดำเนินงานของทั้งสองมหาวิทยาลัย โดยการศึกษาดูงานในครั้งนี้เพื่อให้บุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครได้ศึกษาเรียนรู้ลักษณะงานแนวทางในการบริหารงานของหน่วยงานต่างๆภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมารวมถึงเป็นการเพิ่มพูนวิสัยทัศน์ความสามารถแนวคิดประสบการณ์เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดพร้อมทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ด้านต่างๆร่วมกันซึ่งทำให้ทั้งสองมหาวิทยาลัยสามารถนำความรู้จากการศึกษาดูงานไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนี้นะคะทางด้านของกองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะได้จัดให้มีกิจกรรมนักศึกษาพบผู้บริหารทางนี้ก็เพื่อเป็นการรับทราบนโยบายแนวทางในการจัดกิจกรรมและการดำเนินการตามค่านิยม สิบสอง ประการ กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาจัดประชุมนักศึกษาชั้นปีที่สองพบผู้บริหารณหอประชุมอนุสรณ์เจ็ดสิบปีโดยมีรองศาสตราจารย์ดรวิเชียร ฝอยพิกุลอธิการบดีเป็นประธานพร้อมกล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษาจากนั้นเป็นการบรรยายเรื่องการส่งเสริมการมีประชาธิปไตยเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยโดยได้รับเกียรติจากนายเรืองยศดวงสูงเนินหัวหน้างานการมีส่วนร่วมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมาเป็นวิทยากรนอกจากนี้ได้จัดให้มีการประชุมนักศึกษาชั้นปีที่สามพบผู้บริหารโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุธานันท์โพชาธานรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษา เป็นประธานเปิดงานสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่สามโดยได้รับเกียรติจากพระครูธรรมธรวีระวีระโชเจ้าอาวาสวัดท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาและพระครูสุตธรรมวิสิทธิ์รองเจ้าคณะอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเป็นวิทยากรสำหรับการจัดประชุมนักศึกษาชั้นปีที่สองและชั้นปีที่สามพบผู้บริหารในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาได้ทราบนโยบายความก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยระเบียบข้อปฏิบัติต่างๆที่ถูกต้องพร้อมทั้งมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการเมืองการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้นักศึกษาได้มีความตื่นตัวในการติดตามความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเมืองการปกครองของไทยนอกจากนี้ยังมีการปลูกฝังสร้างค่านิยมที่ถูกต้องให้กับนักศึกษาได้มีคุณธรรมจริยธรรมรู้จักความรับผิดชอบและสามารถปฏิบัติตนตามค่านิยมของไทย สิบสอง ประการได้อย่างถูกต้อง ข่าวต่อมาค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาได้จัดให้มีการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะทางนี้ก็เพื่อเป็นการชี้แจงแนวทางการสำเร็จการศึกษาและการเตรียมความพร้อมสำหรับนักศึกษาที่จะออกไปปฏิบัติงานให้พร้อมสำหรับการสำนึกดีมีความรู้พร้อมสู้งาน มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาได้จัดให้มีการปัจฉิมนิเทศนักศึกษาภาคปกติและภาคกสพช ประจำภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ หอประชุมอนุสรณ์ เจ็ดสิบ ปี โดยมีรองศาสตราจารย์ดรวิเชียร ฝอยพิกุล อธิการบดีเป็นประธาน พร้อมกล่าวให้โอวาทแก่นักศึกษา และบรรยายพิเศษในหัวข้อ คุณค่าความเป็นบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา จากนั้นเป็นการบรรยายเรื่องการเตรียมตัวจบการศึกษา และสำรวจภาวะการมีงานทำ โดยอาจารย์ยศพรการงาน ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน ต่อด้วยการบรรยายเรื่องบัณฑิตใหม่ก้าวไกลสู่อาเซียน และงานรับพระราชทานปริญญาบัตร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิเศษตู้กลาง ผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา การบรรยายเรื่องความสำคัญและความภาคภูมิใจในศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัย โดยดาบตำรวจตึง พึ่งกิ่ง ประชาสัมพันธ์สมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา การบรรยายเรื่องการประชาสัมพันธ์หลักสูตรระดับปริญญาโท โดยดรกฤติยานาคประสิทธิ์ และปิดท้ายด้วยการบรรยายเรื่องภาวะตลาดแรงงาน และอัตราค่าจ้าง แรงงานขั้นต่ำ ตำแหน่งงานว่าง เทคนิคการสมัครงาน สัมภาษณ์เพื่อได้งานทำ และกฎหมายเกี่ยวกับอาชีพต่างๆ โดยจัดหางานจังหวัดนครราชสีมา สำหรับการจัดปัจฉิมนิเทศนักศึกษาในครั้งนี้ มีนักศึกษาภาคปกติและภาคกสพช ที่คาดว่าจะสำเร็จการศึกษาเข้าร่วมทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่าย จำนวนทั้งสิ้น สาม พันแปดร้อยแปดสิบ คน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาที่กำลังจะสำเร็จการศึกษาได้เข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินการในการจบการศึกษาและการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆภายในมหาวิทยาลัย การเตรียมความพร้อมก่อนรับพระราชทานปริญญาบัตร พร้อมทั้งสามารถนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้รับจากการศึกษาไปปฏิบัติในการทำงานและการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จดังอัตลักษณ์ของบัณฑิตที่ว่าสำนึกดีมีความรู้พร้อมสู้งาน และนี่คือข่าวสารจากงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
นักศึกษา นักศึกษา นักศึกษา
ทุกครั้งที่คุณสวมหมวกกันน็อก ความห่วงใยนี้
นักศึกษา
จะอยู่กับคุณไปตลอด ร่วมสร้างกฎสวมหมวกกันน็อกในสถานศึกษา สนใจรับแผนงานที่สอจร สนับสนุนโดยสสส
ผู้ต้องหาได้ให้การสารภาพว่าก่อนลงมือก่อเหตุตนได้ไปซื้อสุราจากร้านแถวบ้านมาดื่มจนเมาจึงทำให้ขาดสติ
เฮ้ยเฮีย
และได้กระทำการดังกล่าวลงไป
ไอเด็กคนนี้ซื้อของร้านเฮียเมื่อวานนี่ใช่ป่ะ
ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เร่งติดตามผู้เกี่ยวข้องมาดำเนินคดี
นี่ นี่นี่เฮียขายเหล้าให้เด็กเหรอ
คุณขายเหล้าให้เด็ก คุณทำลายอนาคตเด็ก
Welcome to N R R U English Top News, presented by N R R U P R. We are the broadcaster you can trust. I am an announcer Nataya Sakun Sirisap. Today I would like to report activity in Nakhon Ratchasima Rajabhat University. N R R U opened the market and S M E Festival, send the best product to consumer.
นครราชสีมาราชภัฏ University cooperated with Agriculture นครราชสีมา Provincial has the Cultivator Market and S M E Festival on the seventh to eighth of March two thousand fifteen at Aduson seventy year Auditorium. It was an honor to have Mister Bunyun Kamhong, Vice Governor of Nakhon Ratchasima Province, who was the president to open the ceremony, welcome speech, and visiting to exhibition Cultivator Market. The activity has a cultivator and S M E join the market fifty-two shop and many consumer visit to the market. The purpose of this activity was to expanding cultivator market and develop ability to small and medium enterprise has an occasion meets to consumer, no middleman for learning from experience. N R R U encourage students in cooperative education, gave a certificate and award. On the second of March two thousand fifteen, Cooperative Education Nakhon Ratchasima Rajabhat University has a post-training for students in cooperative education, the fifth generation. It was held at Faculty of Science and Technology Building. It was an honor to have Associate Professor Doctor Wichian Foipikun, President of Nakhon Ratchasima Rajabhat University, who was the president to open the ceremony and gave a certificate and award to the best student in cooperative education. This activity has students in cooperative education receive a certificate and award ninety-seven people, the best student in cooperative education eight people, and participating student eighty-nine people. The purpose of the cooperative education post-training was to encourage students. The result of operation is also gave a certificate and award to the best student in cooperative education for exchange of experience concerning working and professional training to improve knowledge and develop cooperative education project be effective has benefit to student, operator, and university. These are activity for this week. You can follow us English Top News at N R R U P R channel, and you can connect us the Division of Public Relations in building number nine, first floor. Our telephone number is oh four four, oh oh nine, oh oh nine. Thank you for watching us. Goodbye.
ราชภัฏรักพลังงาน
ค่ะสำหรับวิธีประหยัดพลังงานในวันนี้ขอนำเสนอวิธีการประหยัดน้ำ หากพบรอยรั่วซึมของน้ำหรือวัสดุอุปกรณ์ชำรุดภายในมหาวิทยาลัย ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลหรือแม่บ้านประจำอาคาร เพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำโดยเปล่าประโยชน์ แค่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่คุณสามารถช่วยประหยัดพลังงานได้ค่ะ
หากคุณผู้ชมท่านใดมีไอเดียในการอนุรักษ์พลังงาน ก็สามารถส่งรายละเอียดพร้อมรูปถ่ายมาได้ที่อีเมล nrrupr at gmail dot com หรือ Facebook ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี อาร์ เอ็น อาร์ อาร์ ยู มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์พลังงานด้วยกันนะครับ ราชภัฏรักพลังงาน
เฮ้ย
ท่านเศรษฐี มีทุกข์อันใดหรือ
เงินทองข้าหามาเท่าไหร่ก็รักษาตัวหมด
ข้าก็เป็นขุนนางใหญ่กลับสั่งสุขภาพตัวเองไม่ได้
นี่เราเป็นสหายกันเหตุใดท่านจึงดูหนุ่มแน่นแข็งแรง
บอกเคล็ดลับข้ามาเดี๋ยวนี้
ท่านมีเงินมีอำนาจก็ซื้อก็สั่งสุขภาพไม่ได้แต่ถ้าอยากได้ข้าให้ฟรี กางขา แกว่งแขน
การแกว่งแขนท่าที่คนจีนใช้สร้างความแข็งแรงมากว่าพันปี
ถ้ามีพื้นที่มากก็
เดิน เพิ่มการขยับ ลดพุง ลดโรค